นครหลวงฮันอยซข้าน้องไซมลินเบิงน้ำสอนยอดเลยตอนนี้ยืดสูงสุดมีกล่องจะเป็นแก้วนอนั้น น,น่ากลัวกระจายาลังใส่าเองว่าุขนาดนี้เลยมว่อย่าเราขมยไงเนาะที่ก็จขโมยอันอน,อน, <c oughs> นั้นอ่างราเลฮ่าฮ่ฮ่าฮ่า่าฮ่

เขามาถามมาที่ไทยหูบไว้ประไทยเนาตั้งใจมไทยพูดมีกล้องเหี่เย็บไปมือจะพาไปชมวิวงามๆนี่มันจะเป็นสวนสัตว์น้องไสมเมลินน้ำค่ะน้องไสมเมลินน้องไสมเมล็ดลาวลาคนเดียว พเทเยนมาเลยเนี่ยพามาลีน <laughs> <c oughs>